ไปหาจิ้มส่งตามล้านนัดจังปะคุณนักสาวอะไระได้ลูกพี่เลี้ยง,งโอ้ยระดรับลูกพี่อีตองอีโนโอ้อจ้ากินตำแบบหุ่งน้ำขูบ่บอ<ป>ผู้ป่าชวนไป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 เดือดทอนหอดไก่เมื่อขวัญใจเจ้าสิแต่งงาน จีตั้งเขาโพดิมดจีตังหมูยอมดสุญญาอตังส่มครับว่าวเสียวส่มตั้งดเสียวไม่ขาดจีจาเอาสมตัางนีกว่าครับโอเคเสียวเอาตังอย่างจ้ามีตัางอะไรไหมครับมีทุกตั้งตั้งไม่ขาดก็ได้จ้าอ้เอาตั้งส่มนี่แหล กินกุมซำเร็วๆข้าไปย่างเรียนตลาดกันเนาะอืมไปกันไปส่ต่อทาผิดกูแน่เลยแม่ห้องนามจะใส่ป่ะ ยวไปเรียไปโอเคละตัวเอ่ยมีคนมากใส่ตนเจเตยใสั่งมาอย่งอยู่เฉลี่ยเห็นจะไหนดัง ชูเท็ดนยังกันอึ้งรนจับไฟจับเด้่จ้ะมันสิกระโดดออกไป้ยชูสิคิวเดี๋ยวสิไปลอากันมั้งมึงจับดีๆีเด้อผมว่าทีกระโดดออกอื้อืดูกูจับให้เนียนๆเสียบแถววันไหนขันมันโมมาเอานี่เสียแถวเสียเท้าประจังได้ดีลูกพี่ถ้าห้าเปิดหมวกออกนี่มันสิกระโดดออกเด้อ๋อสามแผ่นมึงเปิด โน่งสองสองเรื่องโอ้ยี่ซะเนี่ยหยาลาย